สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอไอตัวตู้นะครับ วัดไฟฟ้า 3 เฟส ตัวตู้วัดไฟฟ้า 3 เฟสนี้ก็ จะใช้ตัว Pzem นะครับ 004 มาทำการวัดค่าไฟฟ้า โดยเราจะวัดแยกทีละเฟส ซึ่งมันจะไม่สามารถวัด นี่นะครับตัวนี้ ซึ่งมันจะไม่สามารถวัดตัว 380 ได้นะครับ มันจะเป็น วัดเทียบ N นะครับ เทียบ N ทั้งหมด 3 เส้นเลย ก็จะพ่วงการทำงานกับ App blynk นะครับ App blynk ตัวนี้ ซึ่งการทำงานของตัวตู้นี้ก็จะมีการวัดค่าไฟ นะครับ แล้วก็กระแส ซึ่งค่าต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในตัวอุปกรณ์หมดแล้วแหละ แต่เราเอามาโชว์แค่ไฟค่าแรงดันกับค่ากระแส จากนั้นก็ ทำการตรวจเช็คค่าที่สูงกว่าต่ำกว่า และก็กระแสเกินนะครับ ก็จะมีแรงดัน นะครับ แรงดันเกิน แรงดันต่ำกระแสเกินของแต่ละเฟสทั้ง 3 เฟสนะครับ IST หรือจะเป็น ABC เฟสแต่ละเฟสนะครับ แล้วแต่เราจะเรียก ทีนี้ เมื่อมีการแจ้งเตือนแล้วไปมันจะแจ้งเตือนไปที่ Line Notify นะครับ Line Notify ก็คือ Line ของเราเนี่ย ที่เราสร้างกลุ่มไว้ จากนั้นทุกๆ 5 นาทีนะครับ ตู้นี้จะมีการบันทึกค่าลง Google Sheet ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็จะมี Pzem ทั้งหมด 3 ตัว Pzem ก็จะมีการอ่านค่าไฟฟ้าโดยการเราก็จะไปต่อขนานกับแรงดันที่เราจะวัดค่าเลย จากนั้นตัวกระแสก็จะเป็น CT ซึ่งเรามีทั้งหมด 3 ชุด แบบนี้นะครับทำสายไว้เรียบร้อยแล้ว และตัว Pzem เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัว CT ใช่ไหมสำหรับวัดกระแส มันก็จะไปคล้องที่สายลายของแต่ละเส้นได้เลย ส่วนตัวมันเองนะครับ สื่อสารด้วย TTL ที่เป็นขา TXRX ซึ่งปกติมันตัวนี้มันจะวิ่งที่โปรโตคอล Modbus นะครับ ตัวนี้มันวิ่งที่โปรโตคอล Modbus ทีนี้พอมันเป็น TTL เราก็จึงมาจับมันร่วมกันเลยขา TX RX ต่อร่วมกัน จากนั้นเราจะอ่านมันด้วยโปรโตคอลทีละตัว ก็เหมือนเราอ่านมันด้วย Modbus นั่นแหละครับ ทีนี้สำหรับตัว Esp32 ตัวเนี้ยที่เขียนด้วย Arduino นะครับ มันก็จะมี library ให้เราใช้งานอยู่ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน address ของตัวนี้ แล้วก็ทำเป็น multiple อ่านพร้อมกัน 3 ตัวได้เลย นะครับ บอร์ดหลักที่ใช้คือ Esp32 ส่วนด้านล่างนี่เป็น breadboard ที่ทำขึ้นมาเพื่อรองรับการต่อสายให้มันสะดวกนะครับ แล้วก็มีหน้าจอ นะครับสำหรับการต่อสายก็จะมี ลายที่ 1 นะครับ ลายที่ 2 ลายที่ 3 แล้วก็ neutral ก็จะเป็น R S T N หรือ A B C N ก็ได้สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นคู่แรกก็จะเป็น CT นะครับ ก็คือ Current Transformer ในการวัดกระแสของ ตัวลายที่ 1 ตัวลายที่ 2 และตัวลายที่ 3 นะครับ ก็เรียงไปตามลำดับ นะครับ ต่อไปก็ หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีบอกโวลต์ แบบนี้นะครับ Phase Protection นะครับ BRST CRST ก็คือแต่ละเฟสไป โวลต์ R โวลต์ S นะครับ โวลต์ T หรือ C R C S C T นะครับ ก็จะเรียงเป็นแต่ละเฟสนะครับ ตามลำดับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเกิดกรณีนี้ผมต่อไปแล้ว กรณีถ้ายังเราไม่ต่อเราต้องทำตามนี้นะครับ อันดับแรก App blynk ที่เรามีเราจะต้อง stop สมมติว่าเราโคลนมาเรียบร้อยแล้ว ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ ก็คือสมัครโดยใช้เซิร์ฟเวอร์ของผม แล้วก็ทำการโคลนนิ่งจากที่ผมออกแบบไว้ไปที่แอปของอีเมลเรานะครับ จากนั้นเรา สำหรับ Android มันจะเป็นรูปอาจจะแตกต่างเล็กน้อย เรากดที่รูปเฟืองนะครับ มันจะมีตรงนี้ที่เขียนว่า Auth Token นะครับ AUTH แล้วก็ Token ตรงนี้ เราต้อง Copy ตรงนี้มาห้ามกด Refresh นะครับ มันจะ Reset ใหม่ เรา Copy ตัวนี้มาสำหรับ Android อาจจะมองไม่เห็นชุดนี้ แต่จะมีปุ่ม Copy กับปุ่มส่งอีเมล เราสามารถ Copy ตัวนี้มานะครับ Copy ไว้ จากนั้นนะครับ ตัวตู้นี้จะมีปุ่ม ที่บอร์ด 2 ปุ่มนั่นคือปุ่ม Boot นะครับ และปุ่ม Reset เขียนว่า EN EN นี่ใช้สำหรับกรณีเรา reset ตัวบอร์ดนะครับ เราสามารถกดปุ๊บมันก็จะ reset เลยสำหรับกดปุ่ม boot นี้เราสามารถกดค้างไว้เพื่อที่จะ reset Wi-Fi ได้ ผมจะกดให้ดูนะครับ จากนั้นเราสังเกตที่ตัว หน้าจอนะครับ ผมกดปุ่มค้างแล้วปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ alert reconfig Wi-Fi จากนั้นมันจะ restart เมื่อเครื่องเปิดใหม่มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะเข้าว่า connect Wi-Fi setting ละ config ละ แล้วก็ สังเกตดูที่หลอด LED ตรงสีฟ้าน้ำเงินตรงนี้นะครับ มันจะกระพริบที่แบบนี้ นั่นหมายความว่า มันทำการเข้าโหมด config แล้ว จากนั้นเราไปที่ Wi-Fi ของอุปกรณ์มือถือก็ได้หรืออะไรก็แท็บเล็ตก็ได้ครับ เราเข้าที่ Wi-Fi จากนั้นเราเลือกหาชื่อ ของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Pzem-004 3 Phase ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นรอ มันจะขึ้นหน้า setup แบบนี้นะครับ ให้เรา config Wi-Fi เลือก Wi-Fi ที่จะใช้ได้เลยครับ สมมติอันนี้ผมใช้อันนี้ของบ้านผมนะครับ จากนั้นก็รหัสผ่าน ก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้นะครับที่บอกไว้เมื่อกี้ที่เราไป Copy มานะครับ เราก็จะเอามาวางตรงนี้ มันเขียนว่า Blynk Token นะครับ ก็คือเราไปก๊อปมาตรงแอปเมื่อกี้นี้ มันจะทำให้แอปกับอุปกรณ์เนี่ยพ่วงกัน ส่วน Blynk Server ใส่ Prakit Box แล้วก็ Blynk Port 8181 จากนั้นก็เซฟได้เลย สำหรับ Line Token นะครับ อันนี้ผมทำการ fix ไว้ในตัวอุปกรณ์แล้ว แล้วก็ นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ไฟกระพริบจะหยุดจะช้าลงนะครับ แล้วก็ มันก็จะทำการดับไป ส่วนหน้าจอมันจะบอกว่า Connect Online นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายหน้าจอนะ นะครับพอมัน connect ได้แล้วมันก็จะดึงค่าที่เราเคยตั้งค่าไว้ที่ Blynk ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ นะครับมันก็สังเกตลงไฟกระพริบตรงนี้นะครับมันก็จะกระพริบเวลาอ่าน เท่านี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งตัว เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนเอ่ย ตัวโทเค็นเมื่อกี้นะครับมันจะทำการพ่วงตัวอุปกรณ์กับตัวแอปเนี่ยให้มันถึงกันหลังจากเราเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็มาที่แอปแล้วกด Play ตรงนี้ สังเกตดูว่า มันจะต้องไม่เป็นตกใจตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นรูปเลขหนึ่งสีแดงๆแสดงว่าอุปกรณ์เราถูกขาดการเชื่อมต่อ แบบนี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดว่าคือตัว Line Token นะครับแล้วก็ตัว Google Sheet ที่เป็นโทเค็นของ Google Sheet เนี่ยเราทำการเซตไว้ในโปรแกรมแล้วซึ่งจริงๆเรามาตั้งค่าตรงนี้ก็ได้แต่เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเรารู้โทเค็นของ Line แล้วก็ Google Sheet มาเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วนตัวนี้กรณีเรามันโคนข้ามเครื่องอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับก็เลยทำให้มันเซต Wi-Fi ได้นะครับ ตอนนี้แอปก็พร้อมใช้แล้ว มันก็จะขึ้นค่าแรงดันและกระแสทีนี้กระแสเราไม่ได้ต่อนะครับ สังเกตดูนะครับ แบบนี้ แต่ละช่องก็จะเป็นเฟส R เฟส S เฟส N นะครับก็จะมีการตั้งค่าเหมือนกันเลยก็คือ แรงดันเกิน กระแสเกินแรงดันต่ำนะครับแรงดันเกินของตัวของเฟส T แรงดันต่ำนะครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเทสให้ดู ในรูปเป็น 228.5 โวลต์นะครับถ้าแรงดันต่ำ ก็คือพูดง่ายคือถ้ามันต่ำกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะส่งแจ้งเตือนสมมุติเราต้องตั้งเป็น230ถ้ามันต่ำกว่า230มันจะเตือนนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ไลน์ของเรา นะครับ ไลน์มันก็จะเตือนลักษณะนี้นะครับ มันก็เตือนบอกว่า โวลต์แอมนะครับ System ตัวนี้เป็นชื่อของบอทเรานะครับของ Line Notify เรา แรงดันเฟส T ต่ำกว่า 230 โวลต์แรงดันเป็น 228.30 แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรา มันจะส่งมาอีกครั้งก็ต่อเมื่อมันกลับปกตินะครับ ทุกครั้งที่ตั้งค่าหน้าจอมันก็จะเด้งขึ้นมาด้วยนะครับว่าเวลาเราตั้งค่าตัว แอปนะครับมันก็จะแจ้งเตือน อันนี้ 250 แรงดันเกินนะครับปัจจุบันแรงดันอยู่ที่ 228 ถ้าเราตั้งไว้ 220 ก็คือถ้ามันเกิน 220 นะครับ มาแล้วนะครับ เราก็ไปดูที่แอป ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาว่า โวลต์แอมแรงดันเฟส S สูงกว่า 220 โวลต์แรงดันเป็นก็คือ ถ้าต่ำกว่าหรือสูงกว่ามันก็จะแจ้งบอกเรานั่นเอง นะครับ เราก็ตั้งไว้ ให้มันกลับเหมือนเดิม ก็เท่านี้นะครับสำหรับการแจ้งเตือน ทีนี้เรามาดูใน Google Sheet ปัจจุบันปกติมันต้องใช้เวลา 5 นาทีในการหลังจากเปิดเครื่องนะครับ อันนี้มันอาจจะยังไม่บันทึกของใหม่ล่าสุด เรามาดู Google Sheet กันนะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับที่ทำการ test ไว้ นะครับ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะเรียงลักษณะนี้เลย วันที่เวลานะครับ วันที่เวลาโวลต์ RN โวลต์ HN โวลต์ TN แล้วก็โวลต์แล้วก็กระแสนะครับ กระแสก็ไล่ไป RST เหมือนกันตามสีเลย อันนี้หน้าจอมาตั้งสีดำไว้นะครับ ส่วนตัวข้อมูลจะเข้ามาลักษณะนี้นะครับ ก็คือมาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เราจะลบของเก่าทิ้งก่อนก็ได้ นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่เปิดทิ้งไว้นะครับ เพราะมันใช้เวลา โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่งข้อมูลเข้าไปที่ตัว Google Sheet ได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไร ยากนะครับสำหรับการต่อก็จะเป็น เฟส1เฟส2เฟส3แล้วก็ CT 1 CT 2 CT 3ก็จับคู่ไป ส่วนการเชื่อมต่อแอปก็จะดูตามคู่มือได้เลย การพ่วงแอปกับ เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ส่วน Line แล้วก็ตัว Google Sheet นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาค่าที่ส่งมาให้นะครับ พ่วงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ